สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเจ้าตัว โคไม่ใช่โคโค้ดนะฮะของค่าย ICS เนาะ อ่านว่ายังไงนะ โค้ดเนาะ โอเคก็เป็น ปืนรูปทรง ท่อนบนเนี่ยคล้ายๆกับของ ของกล็อกเนาะ ส่วนท่อนล่างก็เป็น รูปร่างเฟรมคล้ายๆกับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมซูมออกนิดหนึ่งเนาะ จะได้เห็นชัดๆ โอเค พอดีเห็นเพื่อนสมาชิกโพสต์ถามในกระทู้อยู่ในในในเพจในกลุ่มอยู่ เนาะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรยังไงบ้างก็ ก็เลยหยิบมาดู จำได้ว่าตัวนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะก็ลองเทสยิงแล้วก็เก็บ ใส่ตู้ไว้ นะตั้งโชว์ก็อันนี้ก็เพิ่งแกะครั้งแรก เนาะก็ไหนๆก็แกะแล้วก็เลยทำตัวคลิปออกมาให้ดูกัน ในรายละเอียดเนาะ โอเคมาเริ่มกันเลย ตัวเฟรมล่างลักษณะเหมือนกับ ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั่วๆไปนะฮะ ก็จะมี grip นี่ครับ มีลาย checker ที่ main spring แล้วก็มีลาย ทำเป็น ลายสักๆเอาไว้ที่ด้านหน้าของ grip เนาะตัวกรงไกก็ดีไซน์ออกมาสวยนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวสกรีนเอาไว้ ซี แอล เอ Caliber หรือเปล่าอืมหกมิลลิเมตรทับ จุดสองสี่ บี บี นะครับไกก็เซาะเป็น ร่องสองรูแบบนี้เอาไว้ ที่คางปืนด้านหน้านี้ก็เป็นลักษณะเหลี่ยมๆเนาะ คล้ายๆกับปืนกล็อกมีร่องติดอุปกรณ์มีรางติดอุปกรณ์มาให้ด้วย นะครับ ส่วนนกสับ นะระบบ ปฏิบัติการ ก็คล้ายๆกับ Hi-Capa หรือหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะก็มีนกสับ มี safe นะ safe มีหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มีหลังอ่อนเนาะ เดี๋ยวลองเช็คดูซิว่า ถ้าเราไม่กดหลังอ่อนเนี่ยมันจะสามารถลั่นไกได้ไหม โอเคก็หลังอ่อนทำงานได้นะครับกดลั่นไกได้ เนาะ ก็สวยงามดีมี สกรีนเอาไว้ ผมอ่านไม่ออกครับ เพื่อนๆดูอะไรกัน ภาษาอังกฤษผมแข็งแรงมากครับ พูดไทยได้นิดหน่อยอังกฤษไม่ได้เลยนะ โอเค ต่อไปก็แมกกาซีนนะฮะ แมกกาซีนก็เป็นแมกกาซีน แถวเดียวเนาะ เรียงได้ทีละลูกนะไม่ได้สลับฟันปลา นะแบบนี้ แล้วก็มีช่อง ใส่ลูกอยู่ด้านนี้เนาะนี่ลูกกลมๆ อืม เล็บผมดำเหมือนเดิมเนาะ เอ่อตัววาล์วจ่ายเคยได้ยินมาว่าวาล์วจ่ายเนี่ย มันสามารถปรับได้เนี่ยครับมันมีเหมือนสกรูตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆแสงเห็นไหม ปรับไฟนิดนึงเนาะ อ่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวลองดูสิเอาเป็นส่วนๆ part ๆไปเลย ให้จบเป็นเรื่องๆไปเนาะ ว่ามันสามารถปรับได้ไหม นะเดี๋ยวลองทำให้ดูเลยแล้วกัน นะถ้าปรับได้ก็ดีนะ คลายออกมาเพื่อ เพิ่มระยะตอกวาล์ว ใช่ไหม น่าจะใช่นะ สามารถคลายออกมาเพิ่ม ระยะตอกวาล์วให้ตัวตอกวาล์วมัน หรือเปล่า เหมือนที่ยังอยู่ที่เดิมเลยนะ เดี๋ยวขอกุมไว้นิดนึงเผื่อมันกระเด้งหลุดเนาะ อืม ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองเอาเวอร์เนียวัดดูดีกว่า เนาะว่า ระยะตอกวาล์วมันเพิ่มขึ้นไหม หนึ่งจุดหนึ่งหก เนาะ เดี๋ยวลองขันกลับเข้าไปสิ ไม่ใช่หรอก นี่ ระยะก็ยังคงอยู่เท่าเดิมอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ต่างกันนิดหน่อย เนาะ เออเขาทำไว้เพื่ออะไรเอ่ยตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดนะ ก็เพิ่งมาเปิดคลิปแล้วก็อัดให้เพื่อนๆชมแล้วก็ทราบไปพร้อมๆกันเลย เนาะ ดูเหมือนจะ อุ้ย อ๋อ โอเคข้ามไปก่อนแต่ตรงนี้ดูแล้วไม่ปรับระยะไม่ได้หรอกครับ เนาะน่าจะเป็นตัว ปรับทิศทางของรูมากกว่านะครับ ของรู จ่ายแก๊สเนี่ยครับให้ตำแหน่งรูจ่ายแก๊สมันตรงกับปากแม็กเนาะ โอเคในส่วนของแมกกาซีนก็เป็นประมาณนี้นะ ด้านท้ายก็ ตัวเรือน ของตัวแมกกาซีนนี่ก็ทำเป็น นูนๆขึ้นมาแบบนี้ นะเพื่อที่จะรับกับตัว ตัวด้ามปืนแบบนี้นะฮะ นี่นะ โอเค ผ่านไปในส่วนของแมกกาซีนกับตัวโครงเนาะ ต่อไปก็มาดูชุดท่อนอกเนาะ สปริง recoil เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ ตามที่เห็นนี่เลยเนาะเพื่อนๆ อืม มีสปริง recoil สวมอยู่กับท่อนอกแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีชุดท่อใน ชุดท่อในกับเรือน hop นะ ปรับ hop ได้จากตรงนี้นะฮะ ปรับขึ้นปรับลงนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ปรับเลยนะ ได้มาก็ยิงแม็กสองแม็กแล้วก็เก็บใส่กล่องไปเลยนะครับ ตัวท่อในก็ตรงปลายนี้ก็เซาะร่องเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นโอลิงไว้อันหนึ่งเพื่อที่จะประคองท่อด้านในไม่ให้ขยับเนาะ มีผลต่อความแม่น ตัวท่อในคร่าวๆก็ เอ่อ เดี๋ยวลองวัดดูนะ ว่ามีความยาวประมาณเท่าไหร่ น่าจะใกล้เคียงกับก๊อกสิบเก้านะฮะ แปดสิบเจ็ด มิลนะฮะ แปดสิบเจ็ด มิล ตัวเนื้องานดีนะครับ โอเค แล้วก็ตัวท่อนอกก็เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะฮะ เอ่อ จะมีติ่งตรงนี้ครับ ผมชอบนะ ติ่งตัวนี้เนี่ย เอ่อ เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัวประคองท่อนอกไม่ให้ ไม่ให้สายครับ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่ตัวโครงปืนเนี่ยครับ ก็จะมีร่องแบบนี้อยู่ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ตัวนี่ครับ ท่อนอกก็จะมีเซาะเป็นร่องแบบนี้เอาไว้ให้มันวิ่งอยู่ในแนว เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับ ลองประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวลองชักสไลด์ลองยิงเทสความเร็วให้ดูดีกว่าเนาะว่าอะไรยังไงประมาณไหนบ้างเนาะ แต่ออกแบบมาดีเลยแหละนะครับ โอเค ต่อไปก็ในส่วนของ อ่า ตัว Blowback Unit เนาะ มี บี ยู หรือว่าชุดโครงสูบนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปร่างคล้ายๆกับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่าไฮคาป้านะครับ ผมยังไม่เคยลองเอาไปใช้กับตัวอื่นเนาะ แล้วก็ตัวแกนของตัวที่ยึดกับตัวเนี่ยครับ ยางหัวสูบเนี่ยครับ ก็เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ รู้สึกว่าจะถอดได้นะ มีรูตรงนี้ด้วย ตึกว่าถอดถอดได้เปลี่ยนอะไรได้แล้วก็ มีโอลิงตัวนี้ซีลอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะฮะ ตัวยาง หัวสูบเนี่ย ก็ดูแล้วค่อนข้างโตนะครับตัวเนื้อยางก็เป็น เป็นเป็นยางนิ่มๆสีเขียวแบบนี้นะครับ ผมวัดได้ประมาณเกือบเกือบสิบสี่มิลนะ เนี่ยครับ เนี่ยประมาณสิบสี่มิล แบบพอดีพอดีนะ สิบสามจุดเก้า สิบสี่มิล นะครับซึ่งใน ถ้าเป็นของแต่งทั่วไปอย่างของ คราวๆแบบนี้เนาะผมลองวัดดูแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเล็กกว่า เดี๋ยวลองวัดให้ดูเลย รู้สึกว่าจะสิบสามมิลกว่าๆเองนะครับ เนี่ยประมาณ สิบสามจุดห้า มิล เนาะก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า นะแบบนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดมีขาแยกนี่เอาไปใส่ในกล็อกดีมากเลยนะครับจะพอดีเป๊ะเลย กับกระบอกสูบกล็อกนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับนี่กระบอกสูบกล็อกนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ ตัวนี้ปุ๊บนี่คือแบบพอดีเลยฮะ fitting พอดีมากเลย เนาะ แต่จะเป็นตัวของ ขาวๆก็ค่อนข้างจะหลวมนะ หลวมนิดๆนะฮะ โอเค เอา หลุดเข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูความโตของ กระบอกสูบกันเนาะ เมื่อกี้เราวัดตัวนี้ได้สิบสี่มิลเนาะ สิบสามจุดเก้า ถึง สิบสี่ มิล ส่วนกระบอกสูบก็ วัดที่ด้านในสุดแล้วกันเนาะ นี่ครับกระบอกสูบก็พอๆกัน สิบสามจุดเก้า ข้างนอกก็จะสัก สิบสี่ มิล เนาะแต่ตำแหน่งที่มันอยู่ก็คือ ตำแหน่งหัวสูบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เนาะ ก็จะฟิตพอดี นะแล้วก็มีขอ หลังสปริงหนึ่งจุดนะเวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่สปริงตัวนี้เข้าไปนะลักษณะเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กับไฮคาป้าเป๊ะเลย เผลอๆก็จะใส่ด้วยกันได้ด้วยนะครับเนี่ย นะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน เนาะถ้ามันใส่ด้วยกันได้ก็หมายความว่า อะไหล่ของตระกูล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กับไฮคาป้าเนี่ย ของ ที เอ็ม ของ ดับเบิลยู อี ของ Army ก็อาจจะใส่ด้วยกันได้ เนาะ เออจริงๆผมมีโครงสูบอยู่นะแต่พวกนี้มันมาขวางอยู่ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู อ่ะสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่เนาะ ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูแล้วกันนะ ว่ามิติมันใกล้เคียงกันไหมวัดที่ตัวนี้แล้วกันเนาะ จุดที่กว้างที่สุด สิบเก้าจุดหกหก นะฮะ ตัวนี้ก็ สิบเก้าจุดสอง นั่นหมายความว่าหย่อนลงไปได้นะครับ ตัวนี้แคบกว่า ส่วนความยาว ความยาวตลอดลำ ตกเฟรมไหม หกสิบแปดจุดแปดแปด นะครับ ส่วนของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วๆไปอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสามเก้า ใกล้เคียงกันนะ ถ้าพูดถึงว่าจะตกแต่งแล้ว ยัดมันลงไปก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ามิติมันใกล้เคียงกันเลย นะครับ เดี๋ยวดูความกว้างด้านนี้สิ ความกว้างด้านนี้ สิบแปดจุดสองสี่ อันนี้ สิบเจ็ด จุดกว่าๆเนาะ ใกล้เคียง ใกล้เคียง เนาะ สำหรับคนที่ตัดสินใจ อยากจะ ใช้ตัวนี้แล้วก็กำลังกังวลว่า เอ๊ะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรยังไงหรือเปล่าเนาะ ก็ ก็คิดว่าน่าจะใช้ร่วมกันได้นะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นตระกูลของ โครงสูบต่างๆเนาะ เทียบกันแล้วก็ น่าจะใกล้เคียงกันครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปส่วนอื่นกันต่อเลย นะ น้ำหนักก็ อืม ผมชั่งให้ดูดีไหม เดี๋ยวลองหากิโลมาชั่งให้ดูดีกว่า เนาะ อืม อ่ะ น้ำหนัก สามสิบห้า กรัมเนาะ ส่วนของปืนจีนนะ ของค่ายอื่นทั่วๆไปแล้วตัวนี้ผมแต่งแล้ว ลองดูสิ ที่ สามสิบสี่ กรัม สามสิบแปด กรัม ก็ใกล้เคียงกันครับ เนาะ ส่วนสไลด์ ไหนๆชั่งแล้วก็ชั่งให้หมดเลย สไลด์ อ่า หนึ่งร้อยสาม กรัม เนาะ นี่ก็เป็นน้ำหนัก นะครับ โอเค และในส่วนของสไลด์ก็ เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวซูมออกนิดนึง สไลด์ก็เป็นประมาณนี้ ไม่มีลายด้านหน้า แล้วก็มีลายด้านหลังนะ ไม่ถึงกับสากมากนะครับ ก็แต่ก็ไม่ลื่นนะ หนีบก็ แน่นดีนะศูนย์หน้าศูนย์หลัง เป็นแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นแบบทำเป็นปีกยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แต้มสีขาวไว้ เป็นแค่สีขาวนะ ไม่ใช่เป็นตัว ไนท์ไซน์ เนาะ โอเค เออผมชอบลักษณะของไอ้ เจ้าตัว สไลด์เนี่ย เขาทำเป็นติ่งแบบนี้ออกมาเห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเป็น เป็นร่อง สามารถถอดได้นะ มีน็อตล็อกลอยไว้ ไม่รู้เปล่า มันก็จะอยู่ในร่องนี้ครับ เวลาเราใส่เนาะ เนี่ยครับ ก็จะอยู่ในร่องแบบนี้ ทำให้สไลด์เดินราบเรียบขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะ ติดอะไรเอ่ย อ่าเนี่ยได้แล้ว นี่ครับ สไลด์ก็จะเดินราบเรียบดี นะ เป็นแบบนี้เลย โอเค ผมนึกออกแล้ว เดี๋ยวผมลองเอา โครงสูบของอันนี้ลงมาใส่ดูนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหม ลองดู ลองดู เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะฮะ อ๋อ ได้เลยครับ เพื่อนๆ อืม ใส่ด้วยกันได้นะครับ เราตัวร่อง timer ต่างๆที่เขาซ้อมาสำหรับกดไอ้ตัว ติ่งเซียอะไรต่างๆนี่มันเหมือนกันไหม ใกล้เคียงกันด้วยนะ นี่ครับ เออ ใกล้เคียงกันเลย โอเค นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็สามารถใช้ ทดแทนกันได้เนาะ เดี๋ยวผมขอออกนิดนึง โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาประกอบกันดู มาประกอบกันดูอีกทีนะครับ เสียบเจ้าตัวยางหัวสูบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปได้เลย นะครับ ใส่เจ้าตัวกระบอกสูบ ในกระบอกสูบก็มีตัว nozzle valve เป็นพลาสติกทั่วๆไปครับ เหมือนปืน ค่ายอื่นๆ ดับเบิลยู อี ที เอ็ม หรือว่า ปืนจีนทั่วไปครับ วัสดุก็เนี่ยครับ เหนียวดีนะ บางแล้วก็เหนียว ข้างในข้างในก็ลื่นด้วย ลื่นมากเลย เดี๋ยวยังไงผมฉีดซิลิโคนสักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค ประกอบเข้าไป ฝากไว้ก่อน อุ้ย ใส่สปริงเข้าไป ก็ วิอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นตัว วางไว้ในร่องนี้ น่าจะเป็นตัวหมุดหลอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ วางกลับด้านไหม เดี๋ยววางอีกข้างหนึ่ง นะเป็นแบบนี้ โอเค ใส่จุดนี้เข้าไปโอ้สปริงจะเด้งไหมเนี่ย โอเค หลังจากใส่แล้วก็ลองเทสดูก่อนนะครับ มันทำงานได้ เสร็จปุ๊บก็ใส่น็อตล็อกด้านท้ายน็อตด้านท้ายเป็นน็อตสเลดนะครับ ให้น็อตอย่างดีมาเลยเนาะ ก็น่าจะเป็น เอ็ม สาม ตัวนี้ ใช้กับประแจหกเหลี่ยมนะครับขันทางด้านท้าย ตรงนี้เข้าไปได้เลย เพื่อนๆครับมุมกล้องแบบนี้โอเคไหมครับยังไงช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ พอดีผมได้ตัวตั้งกล้องมาใหม่เนาะจริงๆก็ไม่ใหม่หรอก เออเป็นตัวขาหนีบสำหรับเอาไว้ดูจับ iPad จับอะไรพวกนี้เอาไว้ดูหนังเนาะ พอดีว่าผมไม่ได้ใช้ก็เลยลองเอามา จับใส่กล้องดูแล้วก็ เอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะว่าแบบนี้มองชัดไหมสว่างดีไหม ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย อุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ ก็ดูแล้วก็ง่ายดี เนาะ อ่าเดี๋ยวลองมาใส่กันเลย ครับ ตัวล็อกสไลด์ก็เป็น แบบนี้ครับ เหมือนกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั่วๆไปเลย เลื่อนไปตรงจุดแล้วก็ กดล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับลองฟังเสียงดูนะฮะ สไลด์นี่แบบ นิ่มมากครับ ราบเรียบมากฮะ นี่ฮะ แล้วก็สปริงก็ไม่ได้แข็งมากด้วยนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเติมแก๊สแล้วก็ โหลดลูกยิงดูความเร็วกันดู รู้สึกว่าตัววาล์วเติมจะเติมยากนิดนึงนะ แล้วก็มีเสียงด้วย นิดๆ อืม เหมือนจะรั่วนิดๆนะ ลดลูกแล้วกัน หนึ่งแมกกาซีนจุได้ประมาณ เดี๋ยวนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นัดนะครับ ได้สิบสี่นัด อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่อง เดี๋ยวเทสความเร็วกันดีกว่า เนาะ ลองเทสความเร็วกันดู นะครับ ความเร็วประมาณเท่าไหร่ มุมนี้เป็นไงครับเพื่อนๆ เห็นไหม น่าจะเห็นเนาะ เทสกันดูนะครับ โอ้ สองร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบ เอ่อ สังเกตดูจะมีเป็นแก๊สฟุ้งๆเมื่อกี้นะครับ ผมน่าจะเติมแก๊สเยอะไปนะฮะ แล้วก็ที่พ่นออกมาก็จะเป็นเหมือนกับละอองลิควิดนะครับ ยังไม่ได้เป็นตัว vapor เนาะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบ แต่ยิ่งหมดแม็กเลยเนาะ สิบสี่นัดนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่า สไลด์ค้างไหมอ่า สังเกตดูความเร็วก็ค่อนข้างนิ่งนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ บวกลบเนาะ ประมาณนั้น เนาะ โอเค เดี๋ยวลองยิง แห้งกันดูเนาะ กดตัวคันค้างเอาไว้ เท่าไหร่แล้วล่ะ เมื่อกี้สิบสี่ใช่ไหม นี่ประมาณห้านัด หกนัด ก็ยี่สิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสามนัดเนาะ อัดแก๊สหนึ่งครั้งก็ได้ประมาณสามสิบกว่านัด โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่า มุมกล้องหรือว่าแสงอะไรต่างๆ นี้ก็มองเห็นชัดไหมครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ